สวัสดีค่ะผมช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะมากินสเต็กที่ Eat Am Are นั่นเอง เย้ ไป
โอ้มีหลายอย่าง189เซตละ189สเต็กหมูพริกไทยดำ อันนี้เป็นเนื้อหมูหมดเลยอ่ะเป็นสเต็กหมูหมดเลยอ่ะ โอเค ตองกินอันไหนคะลูก จะมีแบบเนื้อสองชิ้น
เอาเป็นอันนี้นะคะ
ไหนคะ
อันนี้
เหงาไหมล่ะ
เก๋เรือพระนคร
เก๋เรือ เก๋เรือพระนครอนุสาวรีย์ขายในห้าง
อันนี้ก็มากินข้าง
อันนี้นะคะก็จะเป็นของน้องใบตองเป็นเนื้อหมูนะคะทุกคน169 บาท
อันนี้นะคะของแม่รสนะคะ เป็นสเต็กหมูนะคะทุกคนก็อันนี้139 บาทค่ะ นี่นะน้องใบตองชิมให้เพื่อนดูเลย หั่นลูกนะ ร้อนนะคะลูก กระเด็นค่ะเอามีด เราต้องตัด ร้อน มันมีซอสมะเขือเทศแต่เอาไม่ตัด โอเคต้องแป้งค่ะ ไม่ดี
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
เนื้อหมูย่าง
อืม
อร่อยไหมคะลูก
อืมเออเออ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย
อิ่มไหมลูก
นี่ก็อิ่มค่ะ อันนี้ของเราใบตองราคา169 บาท ของมามีราคาเท่าไหร่
139 บาท
139 บาทนะคะทุกคนก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เหลือแค่กระดูกตรงนี้นะคะทุกคน
ถ้ามาเป็นครอบครัวก็ซื้อเป็นเหยือกน้ำแบบซี่เหยือกเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
คุ้มกว่า
ใช่ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นำต่อพี่เต้ด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องตียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย